สวัสดีค่ะ พบกับจิตและก็ช่อง Jitja diy อีกเช่นเคยค่ะ ใครกำลังรอโมบายปลาจากหลอดแบบง่ายๆ มาดูแบบนี้กันเลยค่ะ เป็นปลาแบบปลาการ์ตูนนะคะ ทุกคนมองให้เป็นปลาการ์ตูนนะคะ
Wow.
อ่านะคะ จิตก็เห็นแบบมานั่นแหละ แล้วก็แกะออกมา แล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆอีกทีสำหรับคนที่ชอบทำแขวนประดับทำตกแต่ง หรือจะเป็นของฝากอ่านะคะ อันดับแรกนะคะสำหรับคนที่ยังพับหลอดไม่เป็น เราก็ต้องมาสอนพับหลอดกันก่อนเนาะผ่าหลอดค่ะ เมื่อเราผ่าหลอดได้นะคะ หลอดก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เรานำด้านสั้นนะคะ ทับกับด้านยาวแบบนี้ นี่นะคะ เอามาทับกัน เสร็จแล้วจะมีช่องสอด สอดเข้าไปค่ะ ฝึกพับนะคะ จะได้พับสวยแล้วก็เท่ากันทุกชิ้น อ่า ได้เป็นสามเหลี่ยมตั้งๆแบบนี้เสร็จ เราเอาด้านสั้นม้วนเข้าไปตามได้ ตามด้วยด้านยาวค่ะ อ่า ตัดแต่งหลอด ตัดแต่งปลายหลอดนะคะ จะมีช่องสอดปลายหลอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย อ่า หลอดของเราบีบดูจะได้แน่นๆแบบนี้นะคะ นี่เท่ากันหมดทุกอันแล้วเราก็สามารถเอาไปเย็บได้เลยค่ะ อันดับแรกเราก็เอาสีที่เราชื่นชอบนะคะ มาเย็บเลย การเย็บก็เหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มเข้ามาฝั่งไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าหลอดสามเหลี่ยมก็เป็นด้านเท่ากันค่ะ แทงเข็มเข้ามาเย็บ หลอดสามเหลี่ยมก่อนสองชิ้นค่ะ ให้ติดกัน ได้เสร็จแล้วเราก็เย็บมัดให้แน่นให้ติดกัน เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเย็บส่วนหัวของปลากันก่อนนะคะ เย็บเข้าไปก่อนห้าชิ้นค่ะ เย็บเข้าห้าชิ้นนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะขอเย็บแบบเร็วเลยนะคะ จะได้ครบห้าชิ้นนั่นเองนะคะ จะได้ครบห้าชิ้นเร็วๆนั่นเอง แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า เมื่อเราเย็บได้ห้าชิ้นเสร็จแล้วเราก็เย็บให้แน่นนะคะ เย็บตรงกลางให้แน่นค่ะ อ่า ให้เขา อ่า ไม่มีช่องนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วแทงเข็มเข้ามาด้านข้างนะคะ เพิ่มหลอดสามเหลี่ยมอีกหนึ่งกลีบหรือว่าหนึ่งชิ้นนะคะ อ่า เย็บให้เป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะคะ เย็บให้เป็นรูปร่างแบบนี้เลย เสร็จแล้วฝั่งที่จิตเอามือชี้นั้นนะคะ เราก็จะมาเพิ่มหลอด อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าเป็น เป็นช่องแรกนะ เป็นช่องแรกก็คือช่องปากนะคะ สีฟ้าๆต่อมาเราจะทำให้เป็นสองช่องนะคะทำให้เป็นสองช่องโดยเพิ่มหลอดสีตามที่เราชอบเลย หรือใครจะเย็บปลาของเราเป็นสีเดียวก็ได้นะคะสำหรับมือใหม่สามารถเย็บเป็นสีเดียวก็ได้ แต่ถ้าคนที่เก่งแล้วก็สามารถเพิ่มสีได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ
เราจะมาเพิ่มนะคะ ต่อมา เมื่อเป็นปากหนึ่งช่องแล้ว เราก็เริ่มใส่สีสลับ จะนับเป็นช่องที่หนึ่ง สอง ต่อมานะคะ หนึ่งดอก สองดอก กลีบเมื่อครบหกกลีบแล้วจะนับเป็นดอกนะคะ ทุกคน นี่ได้แบบนี้ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะแทงเข็มนะคะ จะแทงเข็มลงมาใส่เลื่อมดอกไม้ให้เสร็จนะคะ ประดับด้วยเลื่อมดอกไม้ก็จะสวยนะคะสำหรับปลา แทงเข็มขึ้นไปค่ะ ลงมาก็ได้แล้วแต่อันนี้จิตจะหมุนตามความถนัดของตัวเอง อ่า ได้แบบนี้นะคะ มัดไว้ให้แน่นก่อน ตรงนั้นเหลือใส่ตาปลานะคะ ตรงนี้ก็เริ่มใส่ดอกลงไป มาช่องที่สองกันต่อค่ะ ทำให้เป็นช่องที่สอง เราก็เพิ่มหลอดสามเหลี่ยมเข้าไปอีกสามกลีบหรือว่าสามชิ้นนะคะ เย็บไปแบบนี้เรื่อยๆ อันนี้ก็จะขอเย็บแบบเร็วๆไปเลยนะคะ จะได้เสร็จเป็นช่องเร็วค่ะเมื่อเราทำช่องดอกช่องหนึ่ง สอง เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเริ่มขึ้นเป็นสามดอกนะคะ ดูตามแนวตั้งนะคะทุกคน เพราะว่าจะนับเป็นดอกนะคะ ที่ตรงใส่ดอกไม้ไว้นะคะ ตรงปากนับเป็นหนึ่งดอกนะคะ มาอีกนับเป็นหนึ่ง สองนะคะ เราจะเย็บต่อกว้างออกเรื่อยๆ เป็นหนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็จบที่สองนะคะ แล้วก็จบที่หนึ่ง แล้วก็จะเริ่มต่อเป็นหางไปเลยค่ะ พอเราเย็บได้สามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม ดอกแล้วเราก็จะ เย็บลดลงนะคะ เป็นเหลือสองดอกนะคะ เพราะว่าปลาของเราเราจะทำกว้างออก สูงสุดตรงกลางปลาแค่สามดอกแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มลดน้อยลงให้เป็นรูปทรงของตัวปลาแล้ว แล้วก็จะเริ่มไป เป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง แล้วก็ยาวลงไปเป็นหางปลาเลยค่ะ เสร็จแล้วได้สเต็ปหนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง เราก็ มาเย็บตรงหางต่อนะคะ โดยแยกออกเป็นสองด้านค่ะ เพราะหางปลาก็จะมีสองด้านนะคะ สองซีกสองฝั่งนั่นเอง เราก็เย็บเริ่มเป็นหาง เย็บเริ่มเป็นหาง ก็จะเย็บเป็นสามดอกนะคะ ยาวต่อกัน ไปสามดอกเลยค่ะ เมื่อเย็บหางได้ สามดอกนะคะ ก็ทั้งบนและล่าง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหางรูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับหาง เราจะมาทบทวนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงที่มือชี้หนึ่งดอก เพิ่มเข้ามาหนึ่ง สอง กว้างออกมาอีก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ มาหางข้างบนก็หนึ่ง สอง สาม ได้รูปร่างรูปแบบแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ก็จะเหลือข้างบนนะคะ ซึ่งเป็นครีบของปลา อันนี้เราก็ทำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่ต้องเอาหาง ไม่ต้องเอาครีบนะคะ ทำอีกชิ้นหนึ่งเพื่อจะเอามาเย็บประกบติดกัน อ่า เพื่อเอามาเย็บประกบติดกัน แต่ตอนนี้ เราก็จะเข้ามาร้อยครีบของปลากันก่อนนะคะ เพิ่มตรงที่เป็นสามดอกข้างบนนะนะคะ เพิ่มหลอดเข้าไปตามสีที่เราชอบ เพิ่มเข้าไปสามกลีบค่ะ ตามภาพเลยนะ จะทำแบบเร็วเลยนะคะ ใครดูไม่ทันหรือว่ามือใหม่ เราใช้วิธี แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แคปหน้าจอ capture เอาไว้ค่ะ แล้วเรามาดูทีหลังนะคะ เราก็จะรู้ว่าเขาใส่กี่อัน กี่ชิ้นแค่นี้ค่ะ อ่า อันนี้ก็แทงเข็มเข้าไปนะคะ ระวังมือหน่อยนะคะสำหรับมือใหม่ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะ นำอีกอันนึงชิ้นงานหนึ่งนะคะ มาเอาไว้เย็บประกบติดนะ แบบนี้ค่ะ เย็บประกบติดเลยนะคะ ไม่ต้องเย็บส่วนหาง ไม่ต้องเย็บส่วนครีบนะคะ เย็บแค่ช่วงตัวของปลาก็พอนะคะ แล้วปลาของเรามาเย็บติดกันก็จะเป็นตัวแบบพองๆนะคะ ขึ้นมา เห็นเป็นสองด้านนะคะ น่ารักเลยนะคะ ก็ค่อยๆเย็บติดกันนะคะ เพราะว่าจุดทุกจุดจะเท่ากันนะคะ เราก็เย็บ ไปเย็บมาให้ติดกันไม่ให้เขา นะคะ มีช่องว่างนั่นเองค่ะ อันนี้จิตก็จะขอเย็บไปแบบเร็วๆเลยนะคะ จะได้กระชับในคลิปไปด้วยค่ะ เมื่อเย็บประกบเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ส่วนข้างล่างใครจะใส่ เป็นอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะ กลีบหนึ่งก็ได้ แบบนี้เลยนะคะ สำหรับการประดับตกแต่งก็ร้อยกระดิ่งลูกปัดนะคะ ใส่ได้เลยแล้วแต่เรา อันนี้นะคะ เจ็ดก็จะร้อยโยงขึ้นไปจากครีบเลยนะคะ เพราะว่าเขาครีบใหญ่ ร้อยลงไป เอ้ย ร้อยขึ้นไป อ่า เพื่อที่จะใส่ลูกปัดนั่นเองนะคะ อืม เสร็จแล้วเราก็ใส่ตามชอบของเราเลยว่าเราจะใส่ยาวเท่าไหร่ พอประดับตกแต่งเสร็จนะคะ ปลา การ์ตูนของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ส่วนใครจะร้อยกระดิ่งยาวไปจนถึงหางด้านล่างของเขาก็ได้นะคะ เพิ่มไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ สี่ห้าเส้นแล้วแต่นะคะ ก็จะสวยงามไป คนละแบบกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ อ่า เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ